พากย์ไทยโดย Cutslight Production ทุกๆคนในห้องล้วนสอบผ่านกันทั้งนั้น ครูขอแสดงความยินดีด้วย และใช่ ยังมีเรื่องที่พวกเธอต้องเรียนอีกมากมาย
เอ้ย คาดนี้แม่งน่าเบื่อจังเลย
ครูขอให้พวกเธอพักผ่อนให้เพียงพอรักษาสุขภาพตัวเองให้ดี
กูอยากไปกินฮาจิบังแล้ว
และทำหน้าร้อนของเธอในปีนี้ไม่มีวันลืม
เฮ้ยมึง เย็นนี้มึงไปกินชาบูกูป่ะ
ไม่มีวันลืม ไม่มีวันลืม ไม่มีวันลืม
เฮ้ยมึงไปเร็ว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 กูหิวแล้วเว้ย
แอปเปิลอันงดงามของผม หวานฉ่ำดังแววตาของเธอ
หิวไส้กิ่วชิบหายเลย
บางครั้งสีของมันก็จะเปรียบดัง
เออน่าวิ่งมาเถอะนะ
เบคอนทอดกรอบ ผมขูดมันออกจากกระทะ แล้วรู้ไหมอะไรต่อ
อะไรนะ
ฮะ
นั่งด้วยได้ปะ
โทษทีเพื่อน เราจะคุยเรื่องดนตรีหลังจากนี้โอเคไหม ก็ได้ก็ได้ ยังเร็วไปที่เธอจะรู้เรื่องนี้ โดยเฉพาะเรื่องนั้น <laughs> เชิญนั่งเลยคุณผู้ชาย แล้วนายอยาก
เพลงนั่น
เพลงนั้นเหรอ
ฉันชอบมัน
อ่าฮะ
จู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 
ไปหมดแล้วสมอง กันฉันจะปล่อยนายไว้แบบนี้แล้วกัน อ๋อใช่ ไอแผ่นที่ฉันให้นายไป โทษทีนะมันความผิดฉันเอง
มันไม่ใช่บัส
เฮ้ นายเก่งขั้นเทพจริงๆด้วย ก็มันเป็นแผ่นเสียงของ Twisted Sister ดิคือ
ฉันชอบมันนะ
ฮะ นี่นายชอบ Twisted Sister จริงดิ
เราจะไม่ยอมแพ้แกอีกแล้วล่ะ ไม่ยอมแกอีกแล้วล่ะ
ฉันเชื่อแล้วเงียบก่อนเดี๋ยวพวกเขาก็ได้ยินเอาหรอก
เขาใช้อะไรเล่นเหรอ
ที่เขาใช้เหรอ คืออะไรนะ
คือเสียงหนึ่งในนั้นมันแบบจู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 
จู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 ใช่มันเป็นตัว fuzz เชื่อมกับเครื่องขยายเสียง <coughs> มันเป็นกีตาร์เสียงเชื่อมต่อกับ Amplify แล้วมันก็มีฟังก์ชันให้เลือกระหว่าง fuzz กับปรับเสียง ซึ่งทำให้เกิดเสียงเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า overload ขึ้นมา
ฝัดเองเหรอ <laughs> ขอดูหน่อย จะเป็นด้วยเหรอที่ต้องมาเล่นห่างจากโรงเรียนแบบนี้นะ
เพื่อนเราเพิ่งข้ามถนนกันมาเองนะ โอเคจะจำไว้ก็แล้วกัน มันเป็นเรื่องปกติถ้าเสียงจะไม่ตรงปก เดี๋ยวฉันแสดงพื้นฐานให้นายดูก่อนแล้วกัน เอาละ มันเริ่มจากคอร์ด E ใช่ แล้วก็ E major จากนั้นก็ B แล้วมันก็แบบ เราจะไม่ยอมแพ้แกแล้วล่ะ ไม่ยอมแพ้แกอีกแล้วล่ะ
ขอลองหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาจับไอ้ดวงฉันนะ
ฉันจะระวังจะไม่ให้มีรอยขีดข่วน
อะไรของนายนี่รักแรกของฉันนะ จุ๊บ ฉันไม่ยอมให้หน้าจืดหน้าไหนมาแตะต้องเธอเด็ดขาด
ขอร้องละฉันไม่รู้จะเอาไปถามใครแล้ว
ฉันคิดว่าฉันมีไอเดียแจ่มๆแล้วล่ะ ฉันเห็นกีตาร์ตัวหนึ่งแจ่มๆอยู่ในโรงเรียนนั้นด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันจะไปลองถามว่ายืมได้ไหมห้ามจับที่รักของฉันเด็ดขาดแล้วก็ห้ามใครแตะต้องเธอด้วย
อย่าแตะต้องเธอนะลุง
กลับทางเดิมก็ได้
เย่ ได้กีตาร์แล้วรีบเห็นแล้ว
แต่เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าอย่าแตะ
ช่างหัวแม่งสิรีบหยิบกีตาร์นั่นซะ
เนาะ
เฮ้ย เฮ้ยหยุดนะเว้ย
เฮ้ยได้เห็นหน้าเขาไหม
ไม่อะฉันไม่ได้เอาแว่นมา
นั่นมันกีตาร์ชั้นครูเลยนะเว้ย เหี้ย
น่าสมเพช นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย วิ่งทั้งที่ใส่สูทอยู่เนี่ยนะ
บ้าเอ้ยฉันวิ่งหนีตอนใส่สูทไม่ได้เนื้อผ้ามันประณีตมากเลยนะ เราอยู่ไหนกันเนี่ย
แล้วแกไปไหนมา
ผมก็จะไปสวนสาธารณะแล้วก็
ถ้าเดินผ่านสวนสาธารณะไปอีกสักหน่อยจะเจอเขตโรงงานอุตสาหกรรม
อ๋อ
ฉันอยู่ตรงนั้นแหละ ใกล้ๆกระป๋องนั่นแหละ
นายหมายถึงที่ล็อกฝากระป๋องน่ะเหรอ
ไม่ที่ล็อกฝากระป๋องมาอยู่ทางขวาข้างๆซิปกระบอกกางเกงไอ้กระป๋องจะอยู่ทางซ้ายระหว่างกบเหลาแล้วก็มีดโกนนะ
กบเหลาเหรอ
กบเหลามันอยู่ที่ไหนเซบาสเตียน
ผมไม่รู้ว่ามันวางไว้ไหนหลังใช้เสร็จ
กุสตาฟพอเถอะนี่มันมากเกินไปแล้วนะ
นี่แกเห็นใจมันงั้นเหรอ
นายน่าจะได้เห็นหน้าตัวเองตอนนี้นะ นี่นายทำผมแบบนี้แค่ตอนเล่นดนตรีเหรอ
เขามัวแต่นั่งเล่นที่สวนแทนจะมาซ้อมดนตรี
กุสตาฟลูกเลือดออกแล้วนะ
ไอเด็กนี่มันกำลังทำฉันขายหน้าเปลือกนอกอาจจะดูรวดร้าวแต่ลับหลังมันกำลังหัวเราะฉันอยู่
เอากลับไปเถอะ
หมายความว่าไงนั่นของนายนะ
ฉันไม่มีที่ไหนจะซ่อนมันได้
ก็ได้งั้นฉันจะเก็บมันไว้จนถึงวันพรุ่งนี้ แล้ววันพรุ่งนี้ว่าไง
ฉันคิดว่าเราจะได้เจอกันอีกพรุ่งนี้ และอีกหลายๆวัน
แกจะไม่มีวันได้ออกไปเห็นโลกภายนอกอีก แกจะต้องเรียนดนตรีทั้งซัมเมอร์นี้เข้าใจไหม
ผมจะเรียนดนตรี ตลอดทั้งซัมเมอร์นี้ครับ คุณพ่อ น่าจะตอนกลางคืนถ้าทุกคนหลับแล้วฉันน่าจะหนีออกมาได้ ทุกๆวัน ผมจะเรียนแต่ดนตรี
จำไว้ฉันเชื่อใจแก ก่อนที่แกจะนอนอาบน้ำซะด้วย สภาพของแกเหมือนเพิ่งออกมาจาก
ถังขยะที่เราเจอกันครั้งแรก เจอกันที่นั่น ตอนเที่ยงคืน
ได้เที่ยงคืนที่ถังขยะ พวกเราจะเป็นแวมไพร์กันบู
ต้องเจ็บมากแน่เลย ฮะบ้านะ โทษทีฉัน มาสาย หมอนั่นไปแล้วเหรอ เป็นไปไม่ได้
หืม
ฮ่า เชี่ยเลิกกางเกงหมดแล้วเนี่ย
นายทำฉันกลัวนะทำไมต้องมาซ่อนตรงนี้ด้วย
ซ่อนตัว นี่ฉันมารอนายชั่วโมงกว่าแล้วนะ
แต่นายบอกเองนี่ว่าให้มาเจอกันตอนพระจันทร์เต็มดวงฉันก็เลยนั่งรอ
เที่ยงคืนฉันบอกว่าเที่ยงคืนไม่ได้บอกว่าพระจันทร์เต็มดวงเลย
ก็มนุษย์หมาป่าเขาทำงานไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยนายบอกว่าแวมไพร์ไม่ใช่มนุษย์หมาป่าสักหน่อย
โทษทีโทษทีฉันผิดเองไปกัน ทาดา บ้านแสนสุข
โคตรจะ สุขเลย
ไหนดูสิ ไฟยังเปิดอยู่แปลว่าไม่ฉันหลับไปแล้ว ทางที่ดีไม่ควรปลุกเธอ
นั่นเชสเหรอ
ครับแม่ผมเอง
ฟังนะไปเอาเบียร์มาให้แม่สักป๋องสิ
ดึกแล้วนะแม่ ร้านปิดหมดแล้ว
ไอเด็กเหี้ย ไอหัวไปทำอะไรทั้งวันวะ
กูก็ไปโรงเรียนทั้งวันไง อีอ้วนโง่เอ้ย
โอ้ยอีกแล้วเหรอวะ ไอเด็กเหี้ย
กีตาร์นายอยู่นั่นอะ
สภาพแม่นายโคตรแย่เลยนะ
นี่อย่าพูดถึงแม่ฉันแบบนั้นนะ นายไม่รู้หรอกว่าแม่ผ่านอะไรมาบ้าง
ขนาดนายเองยังเรียก
ฉันมีเหตุผลที่เรียกแบบนั้นแต่นายไม่ ถ้านายพูดแบบนั้นกับแม่ฉันอีกแล้วก็นายโดนส้นตีนฉันแน่
เป็นที่อะไรวะอยากโดนส้นตีนเหรอ
ชิ ฮะ อะไรล่ะนั่นนะ แปลกพิลึกฮะ
ไอ้นี่แหละปกของแผ่นเสียงที่ฉันให้นายไป
หา ไอตัวตลกนี่ไม่มีทางที่จะเล่น โอ
เป็นไงช็อกก็ดิ <laughs> อย่าห่วงไปเลยเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ดนตรีทุกประเภทล้วนมีทำนองเป็นของตัวเองทั้งนั้นอย่างเจ้านี่เรียกว่าแกรม
ฉันไม่อยากมีเอี่ยวอะไรก็ตามที่เรียกว่าแกรม
แต่นายบอกว่านายรักเสียงดนตรีนี่แกรม
ฟังนะฉันไม่เข้าใจว่าทำไมนายต้องเรียกฉันว่าแกรม
ฮะเปล่านี่ทำไมคิดงั้นน่ะ <laughs> แกรม
อ่ะรู้ไหมนายเป็นยังไง
<laughs> เอาเลยจัดมา
นายทั้งตัวเหม็นทั้งเฟอะฟะ
อ่าฮะ
นายมันโคตรโหลยโถ้ยเลยว่ะ
งั้นฉันก็คงเป็นพวกไอ้บ้าน่าดู ก็แค่นั้นน่ะ และนี่คือสิ่งอัศจรรย์ที่ทำให้เกิดเสียงจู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  อย่างกับเวทมนต์เลยใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ รอยที่พื้นนี่มัน เหมือนเพิ่งโดนลากมา นี่นายเพิ่งลากมันมาเหรอ สดๆใหม่ๆเลย นายเอามันมาจากไหน
กูกับมึงโดนไล่ออกแน่เพื่อนเอ๋ย
จะเครียดทำไมบอกแล้วไงว่าแค่ยืมมา
นี่นายจะขโมยมันมาแบบหน้าด้านๆเลยเนี่ยนะ
ฉันจะขโมยก็ต่อเมื่อฉันขายให้ไอ้เง่าที่ไหนสักคนต่างหากล่ะ แต่ฉันเอามันมาเพื่อเล่น
เอากลับไปคืนด้วยล่ะ
ครับครับเอาไปคืนแน่
ใช่นายทำแน่
ดีกว่าต้องมานั่งเถียงกับนายแบบผัวเมียแบบนี้
เอากลับไปคืนเลยไปนายต้องเอาไปคืนกับมือด้วยล่ะ
ไม่คืนคำแน่จ้าครับครับครับ แม่งโคตรเจ๋ง งั้นก็ มาลองกัน นายเล่นนี่ได้ปะ
E minor G major A major เฮ้ยมือ แกมีน้ำยาแค่นี้หรือไง เหมือนอย่างกับแก เปลี่ยนไป แกต้องแอบทำอะไรแน่ๆแกคิดอยู่ใช่ไหม อะไรที่แกซ่อนจากฉัน แกพยายามจะทำให้ทุกคน ดูถูกฉันทำให้ฉันขายขี้หน้า พูดออกมา
ไม่ครับพ่อ ผมไม่ได้จะดูถูกพ่อเลย
กลับเข้าห้องของแกไป
ได้สิครับพ่อ
กูสตาฟ ถ้าคุณไม่ว่าอะไร ฉันขอตัวไปโบสถ์สักหน่อยนะ
ฉันคิดว่าไปกับเธอสักหน่อยคงไม่เสียหายอะไร
14 สิงหาคม โอ้พระเจ้าช่างเป็นความสุขอะไรขนาดนี้ มีอะไรเกิดขึ้นมากมาย ฉันรู้สึกสุขใจแทบบ้า สุขใจที่ว่าวันนี้ หมายถึงเรื่องที่พ่อฉันเริ่มกลัวฉันขึ้นมานิดๆ ส่วนโมเดลผังเมืองของฉันก็ใกล้เสร็จแล้ว เหลือเพียงรายละเอียดยิบย่อยเท่านั้น ฉันโชคดีที่ฉันแอบเอากล่องเข้าบ้านมาได้ ใช้เวลามากพอสมควรเลยละ ต้องใช้ความพยายามมากเลยนะ พอดีผมลืมคันชักไวโอลินไว้นะครับ ยังไงก็ตามดีที่ฉันย้ายโมเดลไว้ที่ safe zone อย่างปลอดภัย แถมฉันยังมีที่ลับอีกที่ข้างนอกด้วยกะจะทำวันพรุ่งนี้นี่แหละ เชสเขาเป็นอัจฉริยะของแท้ เขาบอกว่าถ้าไปเล่นแถวๆถนนจะมีคนมาโปรยเงินให้ ก็อย่างที่เขาว่าตอนแรกๆก็มีคนโปรยเงินให้ แต่จู่ๆก็มีขาแว้นคนนึงให้เงินเราคนละ$100สำหรับการที่เราเล่นสิ่งนี้ให้เขาดู
วู้ฮู้ได้เงินฟรีด้วยล่ะ
เขาดีใจจนเนื้อเต้นซึ่งมันพิลึกมาก ฉันสงสัยจะมีผู้หญิงในหมู่ขาซิ่งแบบนั้นไหมนะ วันนี้มาเล่นคอนเสิร์ต ไม่มีใครรู้จักพวกเราเลย เราก็เลยได้เล่นวงแรก ฉันไม่รู้เลยว่าจะหาวิธีออกจากบ้านกลางวันแสกๆได้ยังไง ฉันก็เลยติดสินบนลิเดียสักหน่อย เฮ้ย จากนั้นเธอก็ถาม
ทำไมฉันต้องโกหกให้นายด้วย
ผมก็เลยเอาเงินฟาดหน้าเธอไป$100พอดีมีงานโรงเรียนเร็วๆนี้ เขาเลยบังคับให้ผมจับกลุ่มซ้อมดนตรีเพื่อเป็นการเตรียมตัวเพื่อแสดงความพร้อมนะครับ เป็นเรื่องที่งี่เง่ามาก ฉันเองก็ไม่อยากเชื่อตัวเองเลย แต่พ่อก็ยอมนะ ลีเดียจะได้ไม่ต้องโกหกไง ถึงเวลาเตรียมตัวแล้ว ไม่มีใครจะมาทำลายคืนแสนสนุกของฉันในวันนี้ได้
เดี๋ยวฉันจะแนะนำคนคนหนึ่งที่โคตรเจ๋งตั้งแต่ที่ฉันเคยรู้จักเขามา เขาชื่อว่าแกรมและเขาไม่เคยนอนเลยสักครั้ง นี่ไง หลับปุ๋ยเลย แกรม เราต้องขึ้นแสดงอีก5 นาทีนะมาเร็วไปได้แล้ว มองฉันสิ
อะไรนะ
ดูสภาพเข้า นายจะทำให้คนดูกลัวนะ มานี่หน่อย เธอทำอะไรได้ไหม เดี๋ยวฉันจะไปเตรียมเครื่องเสียงแป๊บนึง
นี่เราจะเริ่มกันแล้วนะเว้ย มือกีตาร์เขาหายไปไหนของเขาวะ
ก็ ถ้าตานายเป็นงี้ก็คงต้องทำแบบนั้นมั้ง
เราจะเริ่มกันแล้วนะมือกีตาร์หายไปไหนของเขาเนี่ย ชิปหาย เจะฝั่งนี้แป๊บหนึ่งดิ ย่า เป็นไงบ้าง
หืม
<laughs>
แย่กว่าเดิมล้านเท่า มาเหอะศพเดินได้ไปมันกัน โอเค ว่าไงทุกคน ชื่อวงชั่วคราวของเราคือ ตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้อยู่บนเวที เราจะเล่นสิ่งที่อยากเล่น
ใช่
เราเล่นเพื่อตัวเราเอง
ใช
แล้วเพ่ลงแรกก็คือ
ถ้าใครไม่ชอบแม่งก็ไสหัวไป
ที่จริงต้องออกทางนั้น
อะไรเนี่ย
โทษที
คราวนี้เหลือคนดูแค่คนเดียวแล้ว อย่าได้ไปคอหายหัวไปซะล่ะ
ก็ได้
มามันกัน 3 2 1
เย้ สุดยอดไปเลยดีดกีตาร์แม่งเก่งชิบหายเลย
ว้าว
สุดยอดเลย
มันโคตรเลย พวกเราไปอีกแน่นอน ครับไปอีกแน่
ว้าว
เยี่ยมเลยขอบคุณครับ
โคตรสุดเลยเพื่อน
พวกคุณก็สุดยอดเหมือนกัน ขอบคุณ ความบันเทิงมันติดคอ <laughs> เพื่อนนี่มันอย่างเจ๋งเลย นายได้เห็นหน้าพวกเขาหรือเปล่า พวกเขามาคอนเสิร์ตครั้งต่อไปแน่นอน ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเจ๋งขนาดนี้ บางทีเราอาจจะต้องลาออกจากโรงเรียนแล้วก็เริ่มเขียนเพลงของพวกเราเองบ้างนะ
ใช่แต่ฉันไม่มีทางเลือก พ่อฆ่าฉันแน่ถ้าไม่ไปโรงเรียน
ก็จริง พอคิดตามแล้วฉันกลัวจนขี้หดเลย แต่ลึกๆแล้ว ฉันก็อยากให้มันเป็นแบบนั้น นายคงยกโทษให้ฉันนะ พรุ่งนี้พักผ่อนซะนะ แล้วค่อยเจอกัน มะรืนที่เดิม
ได้เลย อืม การซ้อมเป็นยังไงบ้างอะลูกชาย ยอดเยี่ยมครับ เรามาเล่นเพลงโมซาร์ท ซ้อมเป็นยังไงบ้างไอ้ลูกชาย ยอดเยี่ยมครับ เราเล่นเพลงโมซาร์ท ซ้อมเป็นยังไงบ้างไอ้ลูกชาย ยอดเยี่ยมครับ เราเล่นเพลง
การซ้อมเป็นยังไงบ้างไอ้ลูกชาย อย่ายืนตากฝนอย่างนั้น เดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอก ทำไมไม่เข้าบ้านก่อน ต้องอย่างนั้น
ฮะ
แกจะต้องนั่งลงและบอกฉันให้หมดเปลือก เรื่องที่แกเล่นโมซาร์ท หรือแท้ที่จริงแล้วกบเหลามันหายไปไหน และใครกันที่แกอยากจะมาติดกับเตียงยืนอยู่ตรงหน้าเขาพร้อมกับไม้เบสบอล
ฮะ
วันพรุ่งนี้พวกเราจะไปหาด็อกเตอร์ก็อต เขารู้ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง
ฮะ
แต่วันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องความสามารถของแกกัน ที่นี่ตอนนี้เซบาสเตียนแกต้องตัดสินใจมันซะ ครอบครัว หรือไอ้ขยะนั่น เซบาสเตียน ฟังฉันอยู่ไหม
ชื่อของผม คือแกลม
นี่แกจะไปไหน หยุดตรงนั้น ฉันบอกให้แกหยุด นี่คือสิ่งที่แกเลือกงั้นเหรอแกเลือกขยะนั่น ถ้าอย่างนั้นที่นี่ก็ไม่ใช่บ้านแกอีก แล้วถ้าแกกลับมาฉันจะไม่ให้แกเข้าไปเพราะแกเลือกขยะโสโครกน่ารังเกียจนั่น นี่จะไม่ใช่บ้านแกและฉันไม่ใช่พ่อแกอีกเพราะแกเลือกไอ้ขยะนั่น
เซบาสเตียน
เป็นคนน่ารังเกียจน่าสมเพชแกเลือกขยะนั่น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 
ผมเลือกครอบครัว แต่ไม่ใช่คุณ
หืม นั่นไงฉันก็ไม่ได้คาดหวังให้มันเป็นกุญแจเรือยอชหรอกโอ้นั่นกุญแจบางทีมันอาจจะเป็นกุญแจเรือ
ไม่วิกกี้ แค่กุญแจสนิมเกาะ
แหมงั้นช่างหัวมันเถอะกลับบ้านกัน พวกแก๊งขาซิ่งของฉันอยู่แถวนี้ด้วยสิฉันไม่อยากให้พวกหมอนั่นเห็นฉันในชุดเจสสิก้าและบิดนี่แกลมเป็นอะไร ช่างหัวพวกเขาสิเลิกคิดเรื่องเรือยอชได้แล้วเราอยู่ได้โดยไม่ต้องสนใจยายคุณหนูชิวาว่านั่นหรอกนะหรือจะเรียกว่า
โอ้ ช่างหัวเรือเถอะ
ที่จริงแล้วช่างแม่งกลับบ้านกันเถอะ
โอเค
นี่วิกตอเรีย ชุดโคตรแซ่บ <laughs>
เชี่ยเอ้ย
ช่างแม่ง
ใช่แต่หมอนั่นมีกล้องด้วยบางทีรูปฉันอาจจะไปอยู่ใน YouTube ก็ได้
ช่างแม่ง
หุบปากนะ
ช่างแม่งวิกกี้
You're in the past, but you're not the last. It was very fast, first bad in the past. You were left behind. Open the door and find my perfect life, life with my wife. My life arrived. This is my crazy life. My perfect Life with my perfect wife. Get on the drive and don't cut with knife. I'm happy now, you ask me how. I don't answer, I smile. My soul is not real. I have a great life. I love my wife. This is my way. My life is my holiday. My perfect life, life with my wife.